นะคิดอาตศกงานสุขหาอไปไปยากไปใกล้โธพธิ์พิคีบถึงคนนครสวรรค์สูนยกลางไปนน็นวงการรวมกระแสทานจิตทานใจพี่กูสาจินธาตไกลใจเจอใจสาวฝากด้าโบโบกงต้องมน,น <S <S วันวันวันไว้ว่าเอ้ยหัวใจรักนางมากลน้นไม่บันได้เขียนหน้าหมด เป็นโควิชีวิตเป็นขวัญชีวาร่าเรารักกันมาหากน้ำเวลาอยากเข้ามาถึงปีดไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนรักกันวงไปวันกันไปหากเป็นไปตามนี้อ้าวหยุดเลยหยุดเลยอ๋ออะไรพี่เฮ้ยป๋าอะพี่อยากฟังเพลงร็อกแหม ไม่อยากฟังแบบนี้นี่คือผมชอบลูกแพไไไรพไ,ไ,ไหไมไทยเนี่ยอะไรลูกแพรไหมแพะวะลูกแพรไหมไทยคนไหนลูกแพรนไหมไทยเนี่ยอ่ะมึงเป็นอะไรนะคือ <c oughs> มินี่ไหมไทยของแกไอ้ไหมวางสุดสลับกันกับไอ้แพะ แล้วผมลูกแพ้ไหมไทยครับเื่อกันเอาตรงรองลูกแพ้หรือไหมไทยเขาบอกแล้วดีว่างันเอาว่างสุดสหรับกันอ๋พอพ่อนมืองานแต่แท้ไอ้ไหมอ้วนขืนคืออ้วนขืนอ่ะอ้วนขืนไอ้ไหมต๊มาปีนี้เพิ่นกินหลายตัวครับไอ้ไหมยูดีมีแห้งไอ้ไหมขันเป็นไอ้ไหมของแท้เขาหมุนเข็มคัดเดยเด้ครับอ่าอ่เอ,เ,อเข็มคัดกระเสีย ไผ่ลักไปเดี๋ยวดี๋ยเดี๋ยวพวกมึงไม่คิดจะพูดกับพวกกูเลยเหรอฮะรักเจียกกระหันหลังกับอะไรด้เขาเยียบดากไว้บมื่ี้เ่ะเดี๋ยวครับป๋าขอข้ามไปฟังเพลงร็อกได้ไหมเฮ้ยป๋าอะไรวะ คิดว่าเราเองมีอายุเลยมาข่มได้แล้วถ้าไม่จะเพื่อนพ่อคุณกูงัดแล้วเฮ้ยอันนี้คือป๋าเนี่ยตอนแกป๋าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ไม่เคยกลัวใครป๋าคนนี้ไอ้ป๋าคนที่ใส่แ,แว่นของพ่อร้านแไม่เคยกลัวหรอกลองไปฟังซิลฟูลองฟังมาเตโต้อะไรพวกนี้มาเปลี่ยนเพลงพี่เปลี่ยนเพลงเออซิลฟูมาเตโต้อะไรพวกนี้เนี่ยเออเรื่องไอ้